สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk นะครับกับช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้ต๊อกตั้ม NFL Talk นะฮะวันนี้นะครับผ่านพ้นไปแล้ว สี่ สัปดาห์หรือว่า หนึ่ง เดือนแรกของ NFL ประมาณหนึ่งส่วนสี่ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขัน มีหลายเรื่องน่าสนใจเช่นเคยนะครับด้วยการรีวิวกันแล้วก็จะมองไปข้างหน้าด้วยนะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับพันศิษย์วิเชียคุปเรื่องหลักๆที่เราจะคุยกันหนึ่งคือทีมไร้พ่ายทีมเดียวที่เหลืออยู่ในลีกณตอนนี้นะครับ Arizona Cardinals เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเก่งจังเลย <laughs> อะไรคือสาเหตุในความเก่งตรงนั้นนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับ เราจะคุยกันถึง ควอเตอร์แบ็กที่ร้อนแรงที่สุดอีกหนึ่งคนของ NFL โอ้โห เดี๋ยวคนนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวให้พี่สุเมธมาขยายกันนะครับว่าทำไมถึงเก่งขนาดนั้นและเขาเป็นใครกันบ้างนะครับ แล้วตอนนี้มาแล้วนะครับ แขกรับเชิญของผมนะครับ แขกรับเชิญรุ่นใหญ่ใจถึงพึ่งได้นะครับ <laughs> ไม่เปลืองเพราะกินน้อย <laughs> ไม่เปลืองเพราะตัวเล็กนะครับ ใช้ที่นั่งนิดเดียว <laughs> มาแล้วครับพี่สุเมธรัตนเพ็ญชาติครับ
สวัสดีครับ
พี่เมธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันมาอย่างเป็นประจำหนึ่งเดือนแล้วครับพี่สุเมธครับ โอ้โห
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยหาเรื่อง celebrate เล็กๆน้อยๆนะ <laughs> เอาให้มันให้มันผ่านพ้นไปได้สักเอ่อครึ่ง
<laughs>
ฤดูกาลแล้วเดี๋ยวค่อยหาอะไรมาฉลองกัน
ครับ
นะโอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่เมธโอ้โห สี่สัปดาห์ สัปดาห์ที่สี่ที่ผ่านพ้นไปมีทั้งประเด็นดราม่ามีทั้งประเด็นที่ จะว่าไม่ดราม่าก็ก็ใช่นะ แต่มันก็แบบมีประเด็นเหนือคาดสำหรับผมเหนือคาดนะฮะคนที่ตามไม่ชิดนักอย่างผมเนี่ยแต่ก่อนอื่นครับพี่สุเมธคงจะต้องทำตามพิธีกรรมของเราก่อนนะครับ
ครับ
นั่นก็คือว่าเราจะไปพูดคุยกันในเกมที่เพิ่งจบไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ครับ
นั่นก็คือเกม
ครับ
Monday Night ครับพี่สุเมธเชิญเลยครับ Raiders กับ Chargers แอบเซ็งอยู่เล็กๆเพราะว่าเชียร์น้องคาแต่น้องคาก็แพ้ซะแล้วครับ
คือจริงๆเนี่ยตอนแรกคิดว่าถ้าเกิดว่า Raiders ชนะในวันนี้ได้ ก็จะมีทีมไร้พ่ายเนี่ยอีกสองทีม
ครับ
ปรากฏไม่รู้ว่าเพราะแรงแข้งหรือแรงอะไรหรือเปล่าเนี่ย ปรากฏว่าก็แพ้ไปครับ
อืม
แพ้กับ Chargers ไปจากที่เราได้ดูกันไปช่วงเกมเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าเราได้เห็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่คิดว่าน่าจับตาดูละ ก็คือจัสตินเฮอร์เบิร์ต
ครับ
ควอเตอร์แบ็กของทาง
อืม
Chargers ผมว่าเขามีพัฒนาการที่ดีเลยนะ จากปีที่แล้วเนี่ยได้รับรางวัลให้เป็นผู้เล่นเกมรุก
ครับ
rookie ยอดเยี่ยมประจำปี นั่นแค่ปีแรกปีเดียวเนี่ยขว้างไปถึง
ครับ
สามสิบเอ็ด ทัชดาวน์ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติของ
โอ้
เอ็น เอฟ แอล ในฐานะที่เป็น rookie และขว้างทัชดาวน์เยอะขนาดนี้เรามาดูในช่วง สี่ เกมแรก ก็เห็นว่าจัสตินเฮอร์เบิร์ตเนี่ยพัฒนาขึ้นไปอีก step หนึ่งแล้วนะขว้างไปในช่วง สี่ สัปดาห์แรกที่ลงเล่นเนี่ยก็ระดับ เกือบ พันสองร้อย หลาแล้ว แล้วก็ขว้างไปเก้า
อืม
ทัชดาวน์เสียแค่ สาม เดียวเสร็จเขาอาจจะเป็น ต้องบอกว่าอาจจะเป็นพวกในระดับเดียวกับ แดนมาริโนอาจจะเป็นในระดับเดียวกับเพตันแมนนิง
อืม
อาจจะเป็นระดับเดียวกับพวก
ครับ
quarterback ที่ขว้างเก่งๆ ที่เราเห็นในอนาเอ่อที่เห็นในอดีตเนี่ยเยอะแยะ ซึ่งเขาน่าที่จะเป็น
ครับ
quarterback ใน type หรือว่าในคลาสนั้นได้เลย ถ้าเขายังรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้แล้วก็ไม่บาดเจ็บซะก่อนนะครับ
อืม ฟอร์มของสอง
ครับ
quarterback ดูแล้วก็ต่างกันอยู่พอสมควร ยิ่งถ้าเกิดว่าใครดูรูปเกมยิ่งบอกโอ้โหเซ็งเป็ดเลยฮะ <laughs> ยี่สิบเอ็ดศูนย์ในครึ่งแรก โอ้โห แม่งเล่นให้ไม่ให้เชียร์เลยอะเวกัสเนี่ย <laughs> แบบคุณจะเชียร์ยังไงเนี่ยโอ้ยี่สิบเอ็ดแต้มโอ้โห
คือจริงๆ ผมบอกว่าเออผมผมอยากจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนมันน่าอยู่ที่เกมวิ่งชาร์เจอร์จริงๆแล้วฤดูกาลนี้ทีมเนี้ยเป็นทีมที่เน้นการขว้างโดยเฮอร์เบิร์ตแต่วันนี้มันมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆ คือเกมวิ่งของออสตินเอ็กเลอร์พอพูดชื่อขึ้นมาอาจจะนึกไม่ถึงว่าเอ๊ะเอ็กเลอร์นี่มันเป็นตัววิ่งตัวไหนคือสี่ฤดูกาลก่อนหน้านี้เขาไม่เคยมีฤดูกาลไหนวิ่งเกินหกร้อยหลาเลย
ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าน้อยมากอ่ะคือตัววิ่งระดับชั้นชั้นนำเนี่ยเขาต้องวัดกันระดับประมาณพันหลาขึ้น
ครับ
และจริงๆแล้วสามเกมแรกในฤดูกาล ก็วิ่งแค่ประมาณห้าสิบกว่าหลาต่อเกมเท่านั้นเอง มีไอ้เกมเนี้ยที่วิ่งระดับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหลา ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่สองในที่การเล่นของเขาที่ทำระยะเกินหนึ่งร้อยหลาต่อเกม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าจุดเปลี่ยนอยู่ที่เกมวิ่ง
อืม
พอวิ่งได้ปุ๊บเนี่ยอะไรมันก็ดีไปหมด
ครับ
แล้วมันยังมีสถิติปลีกย่อยที่เขาสรรหามา
อืม
ให้ดูเกี่ยวกับสถิติเอ็กเลอร์ก็คือ สถิติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวิ่งทะลวงแล้วก็ทำระยะก่อนจะโดนอัดก็ทำได้ดีด้วย คือนั่นก็หมายถึงว่าก่อนจะโดนอัดเนี่ยทำระยะบวกไปแล้วอะ
นะ อันนี้คำนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นขออีกทีหนึ่งครับพี่สุเมธ
ครับ
Rush between the tackles
ใช่ก็คือการวิ่งทะลวงการเจาะเนี่ย
อ่า
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเอ็กเลอร์ไม่เคยทำได้ดีเท่าไหร่แต่วันนี้ทำได้ดี
ครับ อืม เอาใหม่ถ้าเกิดใช่พี่ต้องชมว่าผมเก่งมากนะถ้าเกิดไม่ใช่พี่ก็แก้ตัวดีๆอย่าอย่าให้ผมเสียหน้า <laughs> งั้นแปลว่าเขาเขานับตั้งแต่ที่เริ่มวิ่งเลยใช่ไหมคือ
<laughs> อ่าอ่า <laughs>
play นั้นอ่ะขอให้โดน
ใช่
tackle เนี่ยเอานับเลยถูกป่ะ
ก็คือวิ่งใช่วิ่งแล้วเอ่อวิ่งเข้าไปในระหว่างการ tackle
อ๋อ โอเคโอเคค่ะอันที่สองที่เมื่อกี้พี่สุเมธพูดมาก็คือ rush before first contact
อ่าใช่ ก็คือการวิ่ง
ครับ
ได้ระยะก่อนจะโดนอัด คือก่อนจะโดนอัดเนี่ยคือวิ่งทำระยะ
อืม
ถ้าไปดูไฮไลท์จะเห็นเลยว่าวันนี้แนวเปิดทางดีมาก คือไม่เหมือนกับตัววิ่งบางตัวที่เวลาแนวไม่เปิดแล้วเนี่ยพอวิ่งไปก็เจอตอวิ่งไปก็ชนตอวิ่งไปก็ชนตอไอ้แบบนั้นเนี่ยวันนี้เอ็กเลอร์ไม่ค่อยโดน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เครดิตกับแนวบุกด้วย
ครับ
แล้วก็ให้เครดิตกับความฉลาดในการวิ่งของเอ็กเลอร์ด้วย
แปลกไหมฮะเขาทุกทีเขาเป็นทีมวิ่งหรือเขาเป็นทีมหรือว่าเขาเป็นทีมหรือเขาเป็นทีมขว้างเนี่ยพี่
คือจริงๆแล้วขว้างดี เป็นทีมที่สามเกมที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี่ยเน้นขว้าง
อ่าใช่ไหม
แต่เกมเนี้ยมันเหมือนกับว่ามีการพลิกโผเล็ก
อ่าเป็นเรื่องเกินคาดนะครับย้อนกลับมาที่ตัวของเฮอร์เบิร์ตนิดหนึ่งนะครับที่พี่สุเมธบอกว่าเป็นโดยภาพรวมเนี่ยมันเป็นการขว้างสั้นเนี่ยเอ่อซึ่งมันอาจจะดีก็ได้เพราะว่ามัวแต่ไประวังขว้างยาวกันใช่ไหมเพราะว่าทุกทีเนี่ยมันมีชื่อเสียงเรื่องของการขว้างยาวการขว้างสั้นของเขาเนี่ยนะครับเอาแบ่งกันอย่างนี้ทั้งเกมเนี่ยทางด้านของจัสตินเฮอร์เบิร์ตเนี่ยขว้างไปทั้งหมดเนี่ยนะครับให้คนอื่นๆรับเนี่ยสามสิบหกครั้งนะครับขว้างให้กับพวกแบบ
ๆใช่ ครับ อืม
wide receiver ทั้งหมดเนี่ย รับได้เก้าครั้งคือรับได้ครึ่งหนึ่งแต่มีระยะเพียงแค่ห้าสิบหกหลาเท่านั้นเอง นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นขว้างสั้นเยอะมากขว้างสิบแปดเพื่อนรับได้สิบสอง
ใช่ครับ อืม
สิบแปดครั้งแบ่งเป็น running back กับ tight end นะครับได้ไปหนึ่งร้อยหกสิบหกหลาแล้วก็สาม
อืม
touchdown ครับ พูดถึงเฮอร์เบิร์ตหน่อยมีหลายคนชื่นชมพี่สุเมธมองว่าไงจะบอกว่าเป็นเด็กที่เก่งได้หรือยังหรือว่าเป็นแค่มีแนวโน้มที่ดี <laughs> หรือยังไง
เป็นคนที่มีของแล้วก็พัฒนาการได้ดี
อืม
จะคล้ายๆกับ
ครับ
quarterback ของทางทีม Buffalo Bills ก็คือ Josh Allen ก็คือเป็น quarterback ที่มีพัฒนาการที่ติด
มี ครับ นะครับ
ใช่แล้วก็ยังดีขึ้นไปได้อีก ซึ่งตรงเนี้ยถือว่าเป็นข้อดีมากๆ
อืม เขาก็มองว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้เขาอยู่ได้สิ่งสำคัญที่ทำให้ทีมชนะได้แน่นอนนะครับนอกจากว่าเพื่อนๆที่ตัวเปิดทางให้เขาจะทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วเกมรับก็ถือว่าเป็นเกมรับที่ดีมากๆด้วยการแพ้ของ Raiders ในครั้งนี้มันมันยังไงพี่จะหงายท้องเลยไหมท้องลอกหรือว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเกมที่โอเคแหละแพ้ได้
แต่ว่าการแพ้แค่เกมเดียวแล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นการแพ้แบบหลุดลุ่ยอ่ะมันก็ยังมีพอมีส่งบ้างแบบนี้ก็ก็ก็น่าจะยังพอได้ลุ้นในเกมต่อๆไปผมว่าเพราะว่ายังเป็นทีมที่มีอนาคตนะถึงแม้ว่าในกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่โอ้ต้องบอกว่ามหาโหดเลยแหละแต่ละทีมนี่ระดับปีนี้ระดับ
ครับ
สุดยอดทั้งนั้นเลยจะมีทีมที่อาจจะต้องต้องลุ้นหน่อยก็อาจจะเป็น
อืม
Denver Broncos นะครับที่ฟอร์มอาจจะยังไม่ค่อย stable เท่าไหร่แต่ว่าที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางทีม
ครับ
Chargers ไม่ว่าจะเป็นอย่างทางทีม Raiders แม้กระทั่ง เค ซี ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะ หลังจากที่เป๋ๆไปอยู่ช่วงหนึ่งสองเกมก่อนหน้านี้แต่ว่าสัปดาห์นี้กลับมาแล้วถล่ม Eagles ยับเยิน
อ้าวตอนนี้ผ่านไปนะครับกับเรื่องแรกนะครับเก็บตกเรื่องของ Monday Night นะครับเรื่องที่สองเราเข้าในประเด็นนี้เลยนะครับหนึ่งเดียวทีมนี้ที่ยังไม่แพ้ใครครับพี่สุเมธครับ
ก็คือ
แปลกใจไหมครับแปลกใจไหมกับ
ใครจะเชื่อเจ้าหัว
Cardinals
คือเอางี้เจ้าเจ้าเจ้านกหัวแดง
อืม
arizona Cardinals เนี่ยต้องบอกว่า ก่อนเปิดฤดูกาลน่ะผมว่าไม่มีใครคิดอะ ว่าจะทำได้ดีขนาดนี้
ครับ ใช่
แต่ถามว่าประหลาดใจไหมอะส่วนตัวผมไม่ค่อยประหลาดใจ เพราะว่าผมเห็นอะไรบางอย่างตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้ว
อืม
ว่าเขาเริ่มมีอะไรที่
โอ้โห
ที่ดีขึ้น
คุณพูดอย่างนี้เนี่ยคุณสมบทสุเมธตาทิพย์อีกแล้วนะครับเนี่ย
นะ ไม่ใช่คือแต่ว่ามันเห็นวี่แววบางอย่างของของ
<laughs>
tyler murray เนี่ยเริ่มเริ่มมีแววแล้วอาจจะเห็นว่าเอ๊ะปีที่แล้วมันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะผลงานกลางๆชนะถ้าจำไม่ผิดชนะแปดแพ้แปดด้วยซ้ำทำไมบอกว่ามีมีทิศทางที่ดีเพราะผมไปดูเกมเลยเกมเขาเขาดูเล่นแล้วมีความมั่นใจมากขึ้น
ครับ อืม อืม
แล้วพอเข้ามาฤดูกาล
ครับ
พอเริ่มต้นปุ๊บเออมันไปได้ คืออย่างเกมแรกเนี่ยที่เปิดมาปุ๊บเนี่ย แล้วเจอทีมอย่างเทนเนสซีไททันส์ซึ่งถือว่าเป็นทีมที่เฮ้ยไม่ธรรมดานะปรากฏว่าก็ถล่มนะถล่มไปยับเยิน
ครับ
สามสิบแปดสาม แล้วพอมาเจออย่างไวกิ้งซึ่งไวกิ้งเองเนี่ยเป็นทีมที่ จะว่าไปแล้วก็มีเกมบุกที่ดีนะ มีตัววิ่งที่ดี มีปีกที่ดี quarterback ที่ดี แล้วก็เกมรับก็ไม่ถือว่าแย่ ก็ยังชนะได้อีก แล้วพอมาจากัวอาจจะว่าจากัวอาจจะเป็นทีมที่
ครับ
เป็นทีมเหมือนกับว่ากำลังทีมสร้างเอาเกมไม่เท่าไหร่ แต่เจอแรมและชนะแรมได้เนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า
ครับ
แต่ละเกมที่ชนะเนี่ยชนะระดับ สามสิบ แต้ม up ทั้งนั้นเลยนะ คือยังไงก็แล้วแต่ถ้าทีมดีเนี่ยเครดิตเราก็ควรให้กับ quarterback เพราะถือว่าเป็นตำแหน่งรอง
นั่นคืออย่างแรกนั่นคือประเด็นแรกนะครับ
สังเกตดูไหมครับว่าเอ็ม
โอเคไหมล่ะ quarterback คนนี้เนี่ย
ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ผมว่าเขาเป็น quarterback ที่มีสไตล์ที่เป็น
อืม
quarterback ใน type ใหม่ ในลักษณะคล้ายๆกับมาโฮม
ครับ
คือ
อืม
ผมสังเกตดูอย่างหนึ่งว่า quarterback ที่มีพื้นฐานเบสบอล มักจะมีอะไรที่ไม่ยึดติดกับอะไรเก่าๆ pattern เดิมๆของ
อืม
quarterback ใน เอ็น เอฟ แอล เวลาที่เล่นในตำแหน่ง quarterback ถูกสอนตั้งแต่ในระดับที่เรียนไม่ว่าจะเป็น high school ไม่ว่าจะเป็นระดับ college เนี่ยเขาจะสอนแบบที่มันมี pattern แต่ quarterback ในรุ่นใหม่ๆ quarterback ผิวสี มันจะถูกเหมือนกับว่า ธรรมชาติของของ quarterback ผิวสีมันจะค่อยๆ ปรับไอ้ตรงส่วนนี้ไปโดยธรรมชาติ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
หัวหน้าโค้ชหรือว่าโค้ช quarterback บางคนไม่ยอมนะครับ แต่ว่าในลักษณะของอย่างแพทริกมาโฮมหรือว่า tyler murray เนี่ยต้องบอกว่าเขาสามารถปรับความเป็น quarterback กับการที่เอาเบสบอลเข้ามาเจือปน แล้วมันทำได้ดีพอทำได้ดี
อืม
ก็เลย หัวหน้าโค้ชหรือว่าทางสตาฟโค้ชทีมบุกไม่ว่าจะเป็น หัวหน้าโค้ชทีมโค้ชทีมบุกหรือว่าโค้ช quarterback ก็เลยไม่พยายามจะไปฝืนเลยมากมายคือเขา
ครับ
เขาเล่นในแนวที่เขาถนัด แล้วก็
อืม
พยายามค่อยๆใส่อะไรบางอย่างที่ที่ควรจะเป็นเข้าไปด้วย แต่ก็ไม่ทำให้เขาฝืนธรรมชาติจนเกินไป ซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะเป็น quarterback ที่เป็น type ใหม่ๆ ในแนวที่แปลกไป
อืม
แล้วก็เนี่ยสองคนเนี้ยทำได้ดี
นะครับ อืมดูจากสี่เกมที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้นะครับทุกเกมทั้งสี่เกมเลยเนี่ยแต้มสามสิบขึ้นไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชนะไททันส์มาสามสิบแปด
ครับ
สิบสามอันนี้ค่อนข้างขาดนะครับเฉือนไวกิ้งส์มาสามสิบสี่
อืม
สามสิบสามนะครับจากัวก็ชนะมาประมาณสิบแต้มสามสิบเอ็ด
อืม
สิบเก้าแล้วก็ล่าสุดคือเอาชนะแรมส์มาได้สิ่งหนึ่งที่เห็นคือพร้อมจะลุยกับทุกทีมอ่ะเล่นแบบไม่เกมรับไม่ต้องหวังพึ่งอะไรมันมากทำแต้มเยอะๆเข้าไว้อ่ะเออนี่คือทรงของเขาเหรอครับ
นะ คือจริงๆในเมื่อทีมที่ กำลัง flow ด้วยทีมบุก ถ้าไปดูแค่สถิติอย่างเดียวเนี่ย เกมว่าสถิติของทีมรับเนี่ยจะค่อนข้างแย่ แต่อย่างของทาง Cardinals เนี่ยยังถือว่าดีขึ้นมานิดนึงคืออยู่ระดับกลางๆ
ผมคุยกับพี่สุเมธนอกรอบก็เข้าใจกับทีมที่มันมันมีการบุกเยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับเอ่อแน่นอนแหละนะครับทีมที่บุกเยอะแบบนี้โดยเฉพาะอย่าง Cardinals มันก็เป็นทีมที่ขว้างเยอะพอขว้างเยอะมันก็โอกาสเสียมันก็มีอ่ะนะครับแล้วเมื่อโอกาสเสียมีแปลว่าอะไรก็แปลว่าแบบเออเกมรุกต่อให้ต่อให้มันเดินก็ตามเนี่ยมันก็จะใช้เวลาอยู่ในสนามค่อนข้างน้อยกว่าไอ้พวกประเภทวิ่งวิ่งที่แบบตื้อไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นมันก็เลยจะแบบเออมีมีโอกาสที่ทีมรับต้องทำงานหนักกว่าชาวบ้านเขาก็เลยเป็นไปได้ที่คู่แข่งเขาจะบุกใส่เยอะนะครับแต่ดูแบบนี้มันสี่ศูนย์
ครับ ครับ
แล้วพี่สุเมธคำถามต่อไปผมเชื่อว่าคนที่อาจจะไม่ได้ตามมานาน
อืม ครับ อา
หรือคนที่เอ่อจะนานๆดูทีผมว่าเขาจะมีอยู่สองคำถามหนึ่งของจริงหรือเปล่าซึ่งพี่สุเมธก็พูดไปก็ก็ก็ถือว่าก็ต้องให้เครดิตอยู่พอสมควรแต่ก็อาจจะยังไม่ถึงกับเป็นเต้ยอะไรขนาดนั้นนะครับคำถามต่อมาพี่สุเมธจะไปหยุดสักเกมที่เท่าไหร่ครับ
ครับ เรามาไล่เรียงก่อนแล้วกันว่าในเกมถัดไปอีกประมาณสักสี่เกมเนี่ยเขาเจอใครบ้างนะครับ เกมหน้าเนี่ยเจอกับคู่รักคู่แค้นร่วมกลุ่ม
ได้เลยครับ
ก็คือเจอกับ
อืม
San Francisco โฟร์ตี้ไนเนอร์ส แต่ว่าเกมเนี้ย
ในบ้านนะ
เล่นในบ้าน
อืม
อ่า เล่นในบ้านเนี่ยผมยังเชื่อว่าน่าจะชนะได้ เพราะว่าตอนนี้ โฟร์ตี้ไนเนอร์ส ต้องถือว่าลำบากเลยแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่เราก็เห็นอยู่ว่าจิมมี่จีหรือว่าจิมมี่กอรอปโปโลสภาพร่างกายก็ยังไม่สมบูรณ์
ครับ
และยังต้องไปเกมนอกบ้าน
อืม
ตัววิ่งก็เจ็บกันละนาว น่าจะผ่านได้ ก็คือทางทีม
ครับ
Cardinals น่าจะไปบ้านได้นะครับ
อืม ครับเกมต่อไปไปเยือนบราวน์
แล้วเกมต่อไปต้องไปเจอกับบราวน์
อืม
อืม ไปเจอกับบราวน์ ไปเล่นที่ First Energy Stadium เนี่ย ก็
ครับ
ผมว่าถ้าดูจากทรงนะ น่าจะเป็นเกมสูสี แต่ผมให้น้ำหนักไปทาง Cardinals น่าจะมีโอกาสชนะ อ่าน่าชนะได้
หกศูนย์แล้วนะครับต่อไปครับไปเล่นในบ้านเจอเท็กแซนครับ
แล้ว น่าจะชนะได้เพราะเล่นในบ้านด้วย
<laughs> เอาเข้าไปเท่าไหร่เจ็ดศูนย์แล้วครับโอ้แปดศูนย์ไหมฮะเจอแพ็คเกอร์ฮะในบ้านเหมือนกันโรเจอร์โกแดด
อ่า ผมมีความรู้สึกว่า ผมว่าจะมาหยุดเอาเกมเนี้ย
อ๋อเหรอ
ผมว่าจะมีสิทธิ์
เออ
มีสิทธิ์จะหยุดเอาเกมเนี้ย
เอารถไหนโรเจอร์ไม่ชอบอากาศร้อนไม่ใช่เหรอครับ
ก็มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นซะทีเดียวนะ คือผมว่าตอนนี้โรเจอร์กับกรีนเบย์เป็นทีมที่เหมือนกับว่ามันผ่านจุดเลวร้าย
เออ
แล้วมันก็กำลังทีมที่ค่อยๆไต่ขึ้นมา
ครับ
จากสตาร์ทฤดูกาลแย่มาก โรเจอร์แบบเป็น
อืม
quarterback ที่แบบ เฮ้ย ดูแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้น เล่นมาแล้วเรตติ้งแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินอะไรขนาดนั้น แต่พอเขาเริ่มกลับเข้าฟอร์มเนี่ย
ครับ
มันกลับมาเป็นทีมที่ที่ที่น่าน่ากลัวแล้ว และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกำลังเริ่มมา
อืม
ผมเชื่อว่าในช่วง แปด เกมแรก กรีนเบย์น่าจะเป็นทีมที่น่าจะไปได้ค่อนข้างสวย แล้วก็เกมที่เจอกับทาง Cardinals ผมเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ แล้วก็ความเจนสนามหลายๆอย่างของโรเจอร์แล้วก็ทีมกรีนเบย์แล้วก็กลุ่มสตาฟโค้ชเนี่ยน่าจะหยุดทางคาร์ดินาลส์ได้ในเกมนี้ ผมว่าเขาน่าจะ
ครับ
stop ในเกมนี้สำหรับคาร์ดินาลส์นะ
อืม เอ๊ะตกลงแล้วก็อยู่ที่เจ็ดหนึ่งใช่ไหมเนี่ยแบบนี้
ครับ
โอ้โห เอาเว้ย เดี๋ยวมาดูกันนะอาจารย์สุเมธ <laughs> โอ้โห
ไม่รู้ที่ฟังความคือแนวโน้มนะแต่ผมไม่ไม่ใช่ผู้หยั่งรู้นะเพราะฉะนั้นอาจจะถูกหรือผิดก็ได้
อ่ะ
อ่าฮะ
อืมไอ้พวกไอ้ไร้พ่ายก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ นั่นก็คือ Cardinals นะครับ เป็นทีมที่ก็น่าน่าติดตามเอาเรื่องเลยทีเดียวแหละนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ
ครับ
Tocktum Talk นะครับใน อี พี นี้นะครับเก็บตกกันเรื่องราวของทางด้าน Chargers ที่ quarterback รุนแรงฟอร์มดีเหลือเกินนะครับรวมทั้งหนึ่งเดียวทีมนี้ที่ยังไม่แพ้ใครดูว่า Arizona Cardinals จะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับทั้งหมดก็คือเรื่องราวของ อี พี นี้นะครับขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามนะครับพี่สุเมธรัตนเป็นชาติผมประสิทธิ์วิเชียรคุปลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่